แล้วเดี๋ยวมาไอ้ทิดแย้มนะครับ
แล้วถามว่าถูกจับอะไรยักยอกเงินวัด
โอ้โห ผมเองตกใจมาก ใช้คำว่าช็อกครับ คนเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ระดับชั้นธรรม ชั้นธรรม เดี๋ยวชาวบ้านจะไม่เข้าใจชั้นธรรมมันคืออะไรถ้าเปรียบเทียบตำรวจนะครับมันก็มาจากพระครู นะครับพระครูเจ้าคณะตำบลก็เทียบทั้งฝ่ายปกครองก็เป็นกำนัน นะครับพระครูหรือจะชั้นยศสูงกว่านั้นชั้นยศทางพระนะครับ ก็เทียบเป็นนายอำเภอเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็มาเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะจังหวัดนี่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าคุณแล้ว นะครับชั้นสามัญชั้นราชชั้นเทพชั้นธรรมอะไรนี่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบชั้นราชก็พันเอก นะครับ ชั้น ชั้นชั้นสามัญเนี่ยประมาณยศพันเอกนะครับ ยศทางตำรวจทหารนะครับ ท่านชั้นราชชั้นเทพนี่ก็ พลตำรวจตรีแล้วนะ นะครับน่าจะประมาณ พลจัตวาพลจัตวานะครับชั้นราชชั้นเทพก็พลตำรวจตรี ชั้นธรรมนี่ชั้นยศพลตำรวจโทนะครับ แล้วไปชั้นพรหมชั้นพรหมนี่พลตำรวจเอก และหลังจากนั้นจะขึ้นเป็นรองสมเด็จและเป็นสมเด็จก็สมเด็จนะครับมีกี่องค์นะครับเช่นสมเด็จพระสังฆราชหรือ รองสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยนะครับ และทางการปกครองเนื่องจากวัดมันเยอะพระมันเยอะนะครับร้อยพ่อพันแม่มาบวช เขาก็แบ่งการปกครองเป็นระดับเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะภาค ไอ้ทิดแย้มนี่เป็นระดับเจ้าคณะภาคสิบสี่เจ้าคณะภาคสิบสี่นี่คุมสามจังหวัดนะครับ แต่งตั้งมานะครับ สมเด็จสังฆราชแต่งตั้งมานะครับแต่งตั้งมาเห็นว่าเป็นพระชั้นผู้ใหญ่นะครับบวชตั้งแต่อายุสิบสองนะครับ และเป็นวัดใหญ่นะวัดไร่ขิง คุมจังหวัดนครปฐมสมุทรสาครกาญจนบุรีนะครับมีเงินเดือนให้นะครับ มีเงินเดือนน่าจะประมาณ หมื่นกว่าบาท หมื่นเจ็ดพันกว่าบาทมั้งครับนะฮะ ไอ้ที่แย้มเนี่ยนะครับ แล้ววัดไร่ขิงเนี่ย คนเคารพศรัทธาหลวงพ่อวัดไร่ขิงมาก ต้องแยกพระกับคนนะ พระพุทธรูปเนี่ยหลวงพ่อวัดไร่ขิงที่ตั้งวัดไร่ขิงเนี่ย เป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเลยในบ้านเราก็จะมีองค์พระแก้วมรกตที่ ที่พระบรมมหาราชวัง เราก็ไม่มีโอกาสเข้าไปได้กราบไหว้เท่าไหร่เพราะอยู่ในเขตในรั้วในวัง อีกอันพระพุทธชินราชที่พิษณุโลกนะครับ พระพุทธชินราชที่พิษณุโลก อีกองค์ก็ หลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเทรา แล้วก็หลวงพ่อวัดไร่ขิง อีกองค์ก็หลวงพ่อวัดบ้านแหลมที่เพชรบุรี ส่วนคนมาเป็นเจ้าอาวาสถ้าได้คนดีมาก็บริหารจัดการพัฒนาวัดเพราะคนเคารพไปกราบไหว้บูชาวัดหลวงพ่อวัดไร่ขิงเยอะ เจ้าวาดองค์ก่อนท่านก็อุตส่าห์ตั้งโรงเรียน ตั้งโรงพยาบาลเข้าไอ้ห่าเจอไอ้เหี้ยแย้มนี่เข้าไป โอ้โห แย่เลย บวชมาตั้งนมตั้งนานอายุก็เท่ากับผมเนี่ย ไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดี นะครับ ถามว่าทำไมปปทนะเลขาปปทต้องไปยุ่งด้วยต้องไปค้นด้วย เพราะไอ้แย้มนี่มันเป็นเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสเนี่ยเหมือนผู้จัดการบริษัทวัดนี่เป็นนิติบุคคลวัดไร่ขิงเป็นนิติบุคคล รายได้ทางวัดเนี่ย ก็อยู่ในความดูแลของเจ้าอาวาสกับ วัดกรรมการวัดมาจากไหน ก็มาจากไอ้หาแย้มนะตั้ง ไอ้แย้มนี่ตั้งตั้งพรรคพวกตัวเองมาตั้งลูกศิษย์ลูกหาตั้งลูกน้องตัวเองมา เป็นกรรมการวัดมันจะใช้เงินอะไรมันก็ ใช้ได้ตามอำเภอใจ และไปยักยอก
ได้มีการจับกุมตัว
ไปยักยอกเงินวัด
ในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานยักยอกทรัพย์
ไปหลงที่นาแปลงน้อย
เราก็ได้สืบสวน มาระยะหนึ่งนะครับได้มีการตรวจสอบ
ไปหลงสาว นะครับ
เส้นทางการเงินต่างๆนะครับเราก็พบความผิดปกติ
ไปหลงการพนัน
นะครับ
เอาเงินวัดไป
จนเป็นเหตุให้ไปออกหมายจับนะครับ
ตั้งแปดร้อยกว่าล้าน
ก็คือเราเห็นว่ามีการ
ชั่วมากเลย
เอาเงินของวัด
ชั่วมากเลย
นะครับออกไปใช้ ในในทางที่ไม่ถูกต้องนะครับ
ทำไปได้ยังไงแก่จนป่านนั้นแล้วถ้าเป็นพระหนุ่มๆเพิ่งเป็นพระมาหงมาหายัง
ก็ถือเป็นการ เป็นการยักยอก ทรัพย์ของของวัดไปนะครับ
ไอ้ห่าหำก็เหี่ยวแล้วมึงไปทำได้ยังไงวะรุ่นเรานี่แม่นหำเหี่ยวแล้ว
ในเบื้องต้นอยากจะอยากจะเล่าให้ฟังแค่นี้ก่อน นะครับแล้วก็ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเราจะ
ไม่มีสามัญสำนึกเลยไอ้ เลวจริงๆ คือ คนถ้าสึกจากความเป็นพระเนี่ยคนที่บวชพระไปแล้วสึกแล้วเนี่ยเขาจะเรียกทิศ บ้านนอกเราจะเรียกทิศนะครับ บวชพระพรรษาหนึ่งแล้วสึกไปเขาจะเรียกทิศนั่นทิศนี่เช่นผมบวชไปพรรษาแล้วสึกมา เขาจะเรียกทิศนำหน้าถือให้เกียรติทิศย่อมาจากคำว่าบัณฑิต นะครับถือว่าได้บวชได้เรียนแล้วนะครับได้บวชได้เรียนแล้วจะเรียกทิศนะครับ แต่ไอ้แย้มเนี่ยมันปาราชิก คำว่าปาราชิกเนี่ย ในพระพุทธศาสนากำหนดไว้คร่าวๆให้ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆทำผิดสี่อย่าง หนึ่งร่วมประเวณีกับสาวจนอสุจิเคลื่อนนะครับร่วมประเวณีนะครับ แม้เข้าไปกึ่งองคุลีก็ถือว่าร่วมประเวณีแล้วนะครับ ยังไม่มีพยานหลักฐานว่าไอ้สมีแย้มเนี่ยไปร่วมประเวณี แต่ผิดข้อสอง คือลักทรัพย์ ลักทรัพย์หนึ่ง สมัยพุทธกาลก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งบาทหนึ่งบาทขึ้นไปอะไรอย่างนั้นนะครับลักทรัพย์เนี่ยถือว่า ปาราชิกนะครับหลักเกณฑ์ข้อที่สองไอ้แย้มโดนหลักเกณฑ์ข้อที่สอง ยักยอกเงินวัดไปนะครับคำว่ายักยอกเนี่ย ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญานี่นะครับถ้าทรัพย์นั้นมาอยู่ใน ความครอบครองของเราและเราเอาไปใช้นะครับโดยไม่มีสิทธิ์เขาเรียกว่ายักยอกแต่ถ้าแอบ จิกไปลักไปอันนี้เขาเรียกว่าลักทรัพย์แต่ถ้าใช้กำลังประทุษร้ายเขาเรียกว่า ชิงทรัพย์แต่ถ้าฉกฉวยเอาซึ่งหน้าคว้าปั๊บแล้ววิ่งหนีอันนี้เขาว่าเรียกว่าวิ่งราวทรัพย์ แต่ถ้า ไปชิงทรัพย์โดยใช้กำลังสามคนขึ้นไปเขาเรียกว่าปล้นทรัพย์ไอ้แย้มผิดฐานนี้ครับ เพราะนั้นปาราชิกคำว่าปาราชิกเนี่ย ขาดจากความเป็นพระภิกษุทันที นะครับ ขาดจากความเป็นพระภิกษุทันที มีพระ ในวัดออกมาโต้ว่าเฮ้ยมหาแย้มนี่ยังไม่ได้สึกนะ เดี๋ยวก็กลับมาห่มผ้าเหลืองได้ ก็ปาราชิกแล้วท่านก็ร่ำเรียนมาจน ขนาดนี้แล้วไอ้ห่ายังไม่รู้เลยจะไปสอนชาวบ้านได้ไงวะ ถ้าปาราชิกนี่คือขาดกว่าจากความเป็นพระครับ ปกติกระชากผ้าเหลืองเอาตีนถีบออกได้เลย นะครับ ผมตั้งแต่เป็นร้อยตำรวจเอกแล้ว ถ้าพระปาราชิกเนี่ยบอกจะสึกไม่สึก ถ้าสึกนิ่มๆก็เปล่งวาจาว่า อาตมาขอสึก เพราะปาราชิก เปล่งวาจาต่อหน้าคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับถือว่าสึกแล้วครบองค์ประกอบแล้ว แต่ว่าไม่สึกก็ตีนถีบแล้วก็ชากผ้าเหลืองออกอันนั้นก็ถือว่าครบองค์ประกอบ นะครับ ครบองค์ประกอบ แต่ช่องไอ้ TikTok มันแบนผมไปอีกแล้วนะครับช่างแม่น นะฮะ นะครับช่างมันนะครับปล่อยมัน มันแบนผมไปอีกแล้วมันบล็อกอีกแล้วไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนักหนา นะฮะ สิบชาวไร่ถูกลบออกละเมิดชุมชนของเรา เดี๋ยวนะครับ ผมดูก่อนมันว่าไง ยังไง มันหลักเกณฑ์มันเยอะครับมาเนี่ยบล็อกผมด้วย เดี๋ยวนะผมดูเดี๋ยวนะ ปล่อยมันเถอะครับคือก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตผมนะฮะไอไอไอ TikTok เนี่ยนะครับไม่ได้มีชีวิตไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตผมนะครับ ก็ไลฟ์ช่องทางเดียวไปนี่นะครับ ไอ้คนชั่วๆอย่างนี้เราไม่ด่าได้ยังไงอะนะครับ ด่ามันก็บอกละเมิดกฎชุมชนก็ไม่เป็นไรครับ เอาไปได้ยังไงแกจะตายห่าแล้วไอ้บ้า เสือกไปหลงผู้หญิง นะครับและไอ้ผู้หญิงนี่ก็ ชั่วจริงๆนะมึงอ่ะ มึงไปหลอกพระคือ ไอ้สมีแย้มเนี่ย มันบวชตั้งแต่อายุสิบสองไม่เคยสัมผัสทางโลก กามราคะยังไม่เคยผ่านมานะฮะ ไปเจอเขา อ่อย แก้ผ้าโชว์หน่อยอะไรหน่อย โชว์นมโชว์จิ๋มเขาหน่อยก็ไปหลงเขาไอ้เหี้ยเอ้ยโอนเงินเอาวัดไปที่จริงมันต้องให้ญาติโยม เอาหวายแช่เยี่ยวไปเคี่ยนด้วยนะไอ้แย้มมึงอะ พูดไอ้แย้มเนี่ยเพราะมึงก็อายุเท่ากับกูอะแหละนะครับ มันไม่ควรเอาเงินวัดไปไอ้บ้า ถ้าเงินเขา ถวายส่วนตัวเอาไปเล่นอะไรก็ถือว่าชั่วน้อยหน่อยนะแต่นี่เสือกเอาเงินวัดไปหมดเลยนะครับ และพระลูกศิษย์ ไอ้แย้มนี่ ยังมาปากดีนะจะปกป้อง ไม่ต้องปกป้องแล้วติดคุกแก่ตายในคุกนะต่างกรรมต่างวาระ นะจบแล้ว นะครับ ไม่น่าเลยเป็นพระดีๆแท้ๆเลยนะครับมาดก็ดีความรู้ก็ดีนะครับไม่น่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเลยและใครเขาจะไปเชื่อถือวัดไว้บ้าเอ้ยมึง พาเขาเดือดร้อน วัดอื่นเขายังกำลังสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างอะไร คนเขาก็ไม่ไว้ใจสิระดับชั้น ชั้นใน เจ้าคณะภาคนะโว้ยใหญ่ขนาดไหนอะ ทางพระเนี่ยถือว่าใหญ่ขนาดไหนอะเจ้าคณะภาคอะ แล้วก็เป็นถึงชั้น ชั้นธรรมนะครับ โอ้โหตายผมตายเลยนะครับตายเลย คำถามผมมันค้างอย่างเงี้ยนะฮะผมอาจจะพูดแรงไปนะครับแต่ว่า มันไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วมีอีกหลายวัดนะครับก็ขอให้ท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชกับบิ๊กเต่านะครับจรูญเกียรติปานแก้วแล้วก็ โก เลขาภูมิสารเลขาปวทจับมือกันล้างพวกมารศาสนามันมีอีกหลายวัดครับ มีอีกหลายวัดครับมีอีกหลายวัดมาก ไอ้วัดใหญ่ๆทำตัวเว่อร์เวอร์นะครับสำนักชีต่างๆเนี่ย จับแม่งเข้าคุกให้หมดไอ้พวกนี้นะ จับเข้าคุกให้หมด ครับจับเข้าคุกให้หมด ไม่ไหว มึงมาหลอกเอาเงินชาวบ้านนะไอ้ห่านอกจากเอาเงินไปทำบุญแล้ววัดไร่ขิงนี่ผมก็ไปทำบุญนะ นะครับเมื่อก่อนนะครับยังเข้าไปนะครับจัดงานวัดไร่ขิงเราก็ไปช่วยงานไปกราบหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ อย่างนี้งาผมถึงได้มาถือศีล ไม่เข้าวัดอะ แล้วจะไปไว้ใจใครได้วะระดับเจ้าคณะภาคแม่นยังไว้ใจไม่ได้เลย เออถ้าเป็นใน ระดับต่ำๆก็ว่าไปอย่างนึงแต่เราอย่าไปเอาศาสนาพุทธที่เขากำหนดหลักเกณฑ์มาคนเนี่ยมันยังชั่วได้ ไม่ว่าจะชั้นไหนนะครับ ไม่ว่าจะชั้นไหนเนี่ยชั่วได้เห็นเงินเข้าไปตาโตนะครับ แล้วสมเด็จสังฆราชท่านก็ ออกมาแล้วว่าต่อไปอย่าไปถวายเงินพระ ท่านฆ่าพระเลยนะอย่าไปถวายเงินพระครับ อย่าไปถวายเงินส่วนตัวพระ ถ้าวัดไหนมีตู้บริจาคสำหรับเป็นค่าน้ำค่าไฟวัดท่านก็ใส่ใส่ตู้ไปอย่าไปถวายซองส่วนตัวแม่นเคยตัวครับพระอะ ไม่ต้องไปให้เงินส่วนตัวครับ ไม่รู้ว่าเวลานิมนต์มาสวดที่บ้านแล้วไม่ถวายเงินจะโกรธเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวก็ไม่สวดอีก เอ้ยผมก็ไปกางเต็นท์เอานอนเอาตามป่าตามเขาตามอุทยานผมก็ไม่ต้องเปลืองเงินถวายพระด้วยผมเป็นคนใจบุญนะ แต่ว่าใจบุญทำบุญแล้วผมก็ไม่ไว้ใจพระไม่ไว้ใจกรรมการวัดนะเออเอาอย่างนี้ดีกว่า เหตุมันเกิดแล้วเนี่ยจะแก้ไขนะผมว่าผอ.พุทธ ผอ.สำนักพุทธ คุณแก้หลักเกณฑ์หน่อยได้ไหม ว่ากรรมการวัดเนี่ยมันมีเป็นหมื่นๆวัดเนี่ย ให้เอาข้าราชการไปเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง นะครับจะเอาศึกษาธิการอำเภอ หรือจะเอาผอ.สำนักพุทธแต่ละจังหวัด วัดใหญ่ๆรายได้สูงๆก็ มีรายได้ตั้งแต่ร้อยล้านบาทขึ้นไปก็ให้ผอ.สำนักพุทธเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง ถ้าระดับ สิบล้านบาทก็ให้ศึกษาธิการอำเภอ หรือผู้อำนวยการ สำนักสถานศึกษานั้นแต่ถ้าจะแน่นอนนะ ให้ นายอำเภอกับผู้กำกับ อำเภอนั้นๆเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง มีอำนาจที่จะตรวจสอบการเงินการใช้จ่ายได้พวกข้าราชการมันกลัวติดคุกมันมียศมีตำแหน่งมีเงินเดือนไง ถ้าไปปล่อยอย่างนี้แม่งก็ยังเละอยู่นั่นแหละ เจ้า อาวาสวัดมันก็ตั้งพรรคพวกมันตั้งลูกศิษย์ลูกหามัน เดี๋ยวก็เกิดแบบไอ้แย้มนี่ขึ้นอีกแหละ นะครับแก้ไขที่แก้ไขเลย นะครับแก้ไขเป็นกฎระเบียบปฏิบัติของ พุทธศาสนาออกมาเลยนะครับ ว่าเอานายอำเภอ เอาผู้กำกับ ทำไมเอานายอำเภอเอาผู้กำกับ มันมีอำนาจในการที่จะดำเนินคดีอาญากับ เจ้าวาดนอกลูก ได้นะครับทุกวัดครับออกเป็นระเบียบมาเลยครับ นะครับ ในกรุงเทพมหานครก็เอาผู้อำนวยการเขต ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะดูแลกันได้พวกนี้ย้ายไปคนใหม่มาก็เป็นโดยตำแหน่ง สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ นี่ไปตรวจสอบไม่ได้นะ นายอำเภอผู้อำนวยการเขตจะไปตรวจสอบรายได้รายจ่ายวัดนะเดี๋ยวนี้แต่ละวัดเสือกมีทนายความประจำวัดอีก นะครับเอาไว้ฟ้องชาวบ้านเวลาไม่จ่ายค่าเช่าธงเช่าที่ ไม่ได้ครับ พระไม่ได้ทำมาหากินอะไร ต้องอยู่ด้วยความเคารพศรัทธาของชาวบ้านนะครับ คำถามมันไม่ขึ้นเลยนะครับมันค้างอยู่นะครับผมก็หงุดหงิดหัวใจเหมือนกันนะครับ คำถามมันค้างครับ ไปไม่เป็นเลย นะครับ เลยไม่ไม่ไม่รู้เลย ว่าท่านถามอะไรมาบ้างนะครับ มัน มันไม่พอครับคือมันชั่วครับ ไอ้เหี้ยนี่ชั่วครับ เงินเราไปถวายเนี่ยผมไปถวายพันบาทผมก็กราบสามครั้งกราบเท้ามันด้วยนะและแม่เอาเงินเราไปเล่นการพนันน่ะ มันติดคุกไอ้โทษยักยอกทรัพย์มันติดไม่มากนะ แต่มันแค้นใจนะมึงทำอย่างเงี้ยมันแค้นใจนะไอ้ห่าหลอก หลอก แล้วพอใครจะไปทำอะไรพระมีพระเหลืองคุ้มครองตัวก็ เราก็จะ ให้ความเคารพศรัทธาพระเหลืองนะ ชาวพุทธ นะครับ มันแย่จริงๆแหมผมเห็นแล้วช็อกจริงๆครับมัน แล้วเอาเงินวัดไปซะเยอะแยะเลย แย่จริงๆครับ ลูกศิษย์ลูกหาไม่ต้องออกมาปกป้องครับ ปล่อยให้แมนติดคุกไปตายในคุกนั่น นะครับไม่ต้องออกมาปกป้องครับ ผมก็เคยกราบไหว้แกนะ ไอ้ห่าเอ้ย